วันนี้จะพามาดูร้านผักสดนะคะ ที่เขาอยู่ในโครงการของพอลีนนะคะ ร้านนี้นะคะเขาก็จะขายเป็นพวกผักผลไม้สดๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกธัญพืชแบบนี้นะคะ มีข้าวขายด้วย มีถั่วต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการบริการสำหรับคนที่เขาอยู่ใน หมู่บ้าน นี้นะคะหมู่บ้านของพอลีนนะคะ เพราะว่าในนี้ก็จะมีบ้านอยู่ประมาณ 2,500 หลังนะคะ แล้วก็ใน shopping mall ของพอลีนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ coffee shop มีทั้งฟิตเนส มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีร้านขายยา มีร้านเสริมสวย ก็ค่อนข้างที่จะครบนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้ก็ทยอยทยอยมาเปิดแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วนี่จะขอเมาท์เรื่องกล้วยนิดนึงดิฉันเพิ่งรู้นะคะว่า กล้วยบางสายพันธุ์เนี่ยมันไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง มันเป็นสีเขียวดิฉันก็รอไปค่ะ1เดือนผ่านไปทำไมกล้วยของดิฉันมันยังไม่เหลืองสักทีหนึ่งก็เลยไปถามคนขายเขาก็บอกว่าอ๋อกล้วยชนิดเนี้ยมันไม่เหลือง มันก็คือจะเป็นเขียวๆแบบนี้ แล้วปรากฏเอามากินเนี่ยมันก็จะฝาดๆนะคะ อันนี้นะคะกล้วยที่นี่ก็คือแบบว่ากล้วยน้ำว้านี่คือหาไม่ได้เลยไม่มีเลย ส่วนผักนะคะ ผักที่นี่ก็บางวันก็สดบางวันก็ไม่สดนะคะ ยังไงฝากติดตามช่องของพอลีนมาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากดูอะไรในประเทศเคนยาแล้วก็ประเทศแคเมอรูนอีกคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ